การต้อนรับ ฟรานซิส ลูซิล ผู้เป็นครูและอดีตนักฟิสิกส์คนเก่ง ได้อธิบายถึงวิธีปลดปล่อยความรู้สึกเชิงลบเอาไว้ว่ามันคือการต้อนรับ การต้อนรับได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดที่ฉันเคยทำมาในชีวิต วิธีนี้เป็นการกวาดล้างความรู้สึกเชิงลบให้หมดสิ้นไปอย่างถาวร วงเล็บเปิดสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดความรู้สึกเชิงลบตั้งแต่แรกก็จะเปลี่ยนไปด้วยเมื่อเราต้อนรับความรู้สึกเชิงลบ เป็นผลจากการที่คุณปลดปล่อยความรู้สึกที่คุณมีต่อสถานการณ์นั้นๆ วงเล็บปิด การต้อนรับอยู่ตรงข้ามกับการต่อต้าน การต่อต้านเป็นพวกเดียวกับความรู้สึกเชิงลบ ไม่ ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ ส่วนการต้อนรับบอกว่าได้เลย เรายินดีต้อนรับอยู่แล้ว การรับรู้ต้อนรับทุกอย่างเสมอ ไม่มีความรู้สึกเชิงลบใด ไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหน จะสามารถฝืนต้านการต้อนรับของการรับรู้ได้ ในความเป็นจริงไม่มีความรู้สึกเชิงลบใดๆที่จะฝืนต้านการต้อนรับจากการรับรู้ได้เลย การต้อนรับสิ่งที่ไม่ต้องการเหมือนจะเป็นเรื่องที่ขัดต่อสัญชาตญาณ แต่การยึดถือสิ่งที่ไม่ต้องการก็เป็นการฝืนต้านเช่นกัน อาจจะเป็นเรื่องยากอยู่บ้างที่ต้องห้ามไม่ให้ตัวเองต่อต้านหรือฝืนสู้กับความรู้สึกเชิงลบ แต่เมื่อคุณเปิดความสนใจและต้อนรับความรู้สึก การฝืนต้านก็จะหยุดลงอย่างปาฏิหาริย์ ความรู้สึกเชิงลบซึ่งเป็นเพียงพลังงานก็จะสลายหายไป แล้วจากนั้นสถานการณ์ที่คุณฝืนต้านอยู่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ จำไว้ว่าการเปิดความสนใจก็เหมือนกับการซูมเลนส์กล้องออกไปไม่ให้จิตใจโฟกัสอยู่กับแค่รายละเอียด ดูให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้โฟกัสอยู่กับความรู้สึก ทำอย่างนั้นมันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เพราะจิตใจจะเสริมแรงให้กับสิ่งใดๆก็ตามที่เราโฟกัส ให้สังเกตอารมณ์แต่อย่าโฟกัส และเปิดความสนใจให้กว้างเอาไว้ ครูเฮล ดวอสกิน แนะนำว่าในช่วงแรกให้กางแขนออกกว้างๆราวกับว่ากำลังต้อนรับใครบางคนที่เรารักและจะโอบกอดเขา การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราเปิดใจ วงเล็บเปิดเรามีแนวโน้มจะเก็บงามบริเวณหัวใจของตัวเราไว้เสมอ โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังทำเช่นนั้น วงเล็บปิด ฉันจะเปิดหัวใจตัวเองออกเวลาต้อนรับสิ่งต่างๆในชีวิตที่ฉันไม่ต้องการ ครูของฉันบอกไว้ว่าเมื่อเราต้อนรับเราก็จะเป็นตัวตนที่แท้จริง ซึ่งก็คือการรับรู้ เพราะการต้อนรับคือธรรมชาติที่แท้จริงของเรา อันที่จริงการรับรู้ไร้ขีดจำกัด ซึ่งก็คือตัวคุณนั้นยินดีต้อนรับมากเสียจนรู้ความรู้สึกเชิงลบก็ไม่อาจคงอยู่ได้ เมื่อคุณต้อนรับสิ่งใดที่เป็นเชิงลบ เป็นธรรมชาติที่คุณจะยินยอมให้มันสลายหายไปในที่ที่มันเกิดขึ้นมา ซึ่งก็คือตัวคุณ คือการรับรู้ เช่นเดียวกับเมื่อคุณต้อนรับความรู้สึกเชิงลบ นั่นคือคุณกำลังเชื่อมต่อไปยังพลังที่ไร้ขีดจำกัดของคุณที่จะไปสลายมัน ครูฟรานซิส ลูซิล บอกว่ายิ่งเราต้อนรับอย่างแข็งขันมากขึ้น เราก็จะยิ่งเข้าใจว่าการต้อนรับไม่ใช่แค่กิจกรรมธรรมดาธรรมดา แต่การต้อนรับจะหยุดยั้งการต่อต้านทั้งหลาย ในตอนแรกเราจะคิดว่าการต้อนรับคือสิ่งที่เราทำ ทว่าเมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วการต้อนรับช่วยหยุดเราจากการกระทำบางอย่างที่พวกเราหลายคนทำไปโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือการต่อต้าน ความรู้สึกระเหยหายไปเพราะมันเป็นเพียงพลังงาน ดังนั้นเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้น ขอให้สังเกตว่ามันเป็นเพียงพลังงานและต้อนรับมัน ที่มันเกิดขึ้นก็เพราะเราพร้อมที่จะปลดปล่อยมันนั่นเอง ครูของฉัน สิ่งที่ทำร้ายคุณ อวยพรคุณ หลายปีก่อนฉันพบว่าตัวเองอยู่ในภาวะซึมเศร้า ตอนนั้นฉันยังไม่รู้จักเรื่องราวส่วนใหญ่อย่างที่ฉันกำลังแบ่งปันอยู่ในหนังสือเล่มนี้ แต่โชคดีที่ฉันรู้ตัวว่าฉันกำลังซึมเศร้านะ ตอนนั้นลูกสาวของฉันป่วยมาก และฉันกลัวว่าเธอจะเป็นอะไรไป ฉันเกิดความคิดน่าหวั่นกลัวมากมาย และเพราะฉันเชื่อในความคิดอันน่าหวาดหวั่นเหล่านั้น ไม่กี่เดือนต่อมาฉันจึงดำดิ่งอยู่ในภาวะซึมเศร้า ความรู้สึกโกรธหรือว่าเศร้ามีอยู่เพียงเพื่อกระตุ้นเตือนว่าเรากำลังเชื่อเรื่องราวที่ตัวเองแต่งขึ้นมา ไบรอน เคที จากหนังสือ A Mind at Home with Itself เพื่อจะพาตัวเองออกจากภาวะซึมเศร้า ฉันพยายามคิดเชิงบวกและนึกขอบคุณสิ่งต่างๆเอาไว้ แต่สิ่งที่ฉันค้นพบก็คือ ความคิดของเรามีพลัง น้อยมากในเรื่องของอาการซึมเศร้า เรามีกลไกป้องกันตัวเองคอยปกป้องเราจากความคิดที่ผุดขึ้นมาเมื่อเรารู้สึกย่ำแย่หรือซึมเศร้า ดังนั้นในเมื่อฉันใช้วิธีเดิมๆแล้วล้มเหลว ฉันจึงต้องหาวิธีใหม่ ฉันตัดสินใจว่าในเมื่อไม่สามารถลบล้างอาการซึมเศร้าด้วยความคิดเชิงลบ งั้นฉันเลิกต่อต้านอารมณ์ซึมเศร้าเสียดีกว่า เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่เราต่อต้านจะฝืนต้าน ฉันจึงหลับตาลงและโฟกัสที่ภายในร่างกาย ตรงจุดที่ความซึมเศร้าคล้ายจะฝังตัวอยู่ ฉันเปิดใจตัวเองรับเมฆดำจากอารมณ์ซึมเศร้า ราวกับกำลังอ้าแขนต้อนรับและโอบแขนสวมกอดมัน เหมือนเวลาที่คุณทักทายใครสักคนที่คุณรักมากและไม่ได้เจอกันเป็นเวลานาน ฉันเปิดหัวใจและรักความซึมเศร้าให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วดึงมันมาแนบชิดตัว ครู่หนึ่งมันเลวร้ายลง และจากนั้นจู่ๆมันก็เริ่มเบาขึ้น เบาขึ้น และสุดท้ายก็สลายหายไป ภายในไม่กี่วินาทีมันก็จากไป เพียงเท่านั้นเอง ความโล่งสบายช่างวิเศษเหลือเกิน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาความรู้สึกซึมเศร้าก็กลับมาอีก แต่คราวนี้เบาบางกว่าเดิมมาก ฉันทำวิธีเดิมและทำอย่างนี้เรื่อยไปทุกครั้งที่อารมณ์ซึมเศร้ากลับมาอีกทุกครั้งที่ฉันใช้วิธีนี้ อารมณ์ซึมเศร้าจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ และภายในไม่กี่วันมันก็หายไปโดยสิ้นเชิง ทันทีที่คุณยอมรับปัญหาที่ตัวเองมี ประตูก็เปิดออก รูมี ฉันรู้โดยไม่ลังเลว่าฉันจะไม่มีวันทุกข์ใจจากความรู้สึกซึมเศร้าอีกแล้ว มันได้ออกไปจากร่างกายฉันอย่างถาวรแล้ว ฉันทำเช่นนี้กับความรู้สึกซึมเศร้าได้ ฉันก็ทำเช่นนี้กับความรู้สึกเชิงลบอื่นๆได้ เมื่อคุณทำด้วยตัวเอง คุณจะเข้าใจกระบวนการได้ดีขึ้น การสลายอารมณ์เชิงลบเวลาที่กำลังโจมตีเราอย่างสุดแรง เป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดในโลก แทนที่จะต่อต้านความรู้สึกซึมเศร้า ซึ่งมีแต่ทำให้มันแย่ลง และจะยิ่งดึงรั้งเราหนักขึ้น ฉันทำสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยด้วยวิธีของฉัน แม้ฉันจะยังไม่รู้ในตอนนั้น ฉันใช้สัญชาตญาณต้อนรับอารมณ์ซึมเศร้าซึ่งเป็นความรู้สึกเชิงลบ นับแต่นั้นมาฉันก็ใช้วิธีเดียวกันนี้กับความรู้สึกเชิงลบทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกเชิงลบ และฉันยังใช้วิธีนี้กับความรู้สึกเจ็บปวดอื่นๆในร่างกาย อย่างเช่นเวลาที่เป็นตะคริว ที่เท้าหรือว่าปวดศีรษะ ฉันพบว่าความรู้สึกของร่างกายสลายหายไปอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับความรู้สึกเชิงลบในเวลาที่เราไม่ฝืนต้าน จงใช้วิธีต้อนรับทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ พวกความรู้สึกเชิงลบหรือว่าเรื่องเลวร้าย ความรู้สึกเชิงลบ ความรู้สึกเจ็บปวด หรือว่าความทรงจำเลวร้าย และความเชื่อคับแคบทั้งหลาย การต้อนรับจะปล่อยเราให้เป็นอิสระจากพันธะทางอารมณ์ และช่วยให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทุกทาง